อันนี้คืออันนี้คือ conversation ของแม่คริสกับเพื่อนเขา คุณแพชเนี่ยคือคุณคุณอันที่รักนี้
คุณคุณแน็กคุณแน็กอ๋อคุณแพชอ่าโอเค
ซึ่งอันที่รักเนี่ยก็ส่งสิ่งนี้มาว่าลูกสาวเขาอะ ส่งมาให้ เขาก็เลยถามแม่หนูไงเพราะลูกสาวเขาอะส่งให้ ตัวแม่แล้วแม่กับแม่ก็คุยกัน แล้วแม่หนูก็เลยส่งมาให้หนูแล้วหนูก็ดุแม่ว่ามัมมี่จะ snap อันนี้มาทำไม ส่งรูปไอ้สิบรูปนี้มาสิเขาทำไม่เป็น
อื
เขาทำไม่เป็นก็เลยต้องรอรอไปสักพักนึงเนี่ยชีก็แคปอย่างนี้มาให้ว่าแบบอันที่รักส่งมาให้แค่นี้ว่า
ม
Bangkok Post เขาไม่เอาเรื่องหรอเนี่ยมีชื่อคนเขียนด้วยนะ เนี่ยมีชื่อคนเขียนด้วยนะคริสก็เข้าไปดูก็คือเป็น Chief Editor ของของ Bangkok Post
ชื่อยงเนี่ยเขา ค่อนข้างมีชื่อเสียงคนตามประมาณสองแสน
ก็เดี๋ยวเราเราให้
เดี๋ยวต้องหาครับพี่
เอ่อเดี๋ยวผมให้ทาง ตำรวจ ฝ่ายเทคนิคนะฮะตำรวจปอทนะตรวจสอบให้ว่าเจ้าของตรงเป็นใครกันแน่นะครับเราคงมีช่องทางที่จะตาม ซึ่งคนตามสองแสนกว่าเขาจะมี
ครับ
การโพสต์อะไรต่อเนื่องเดี๋ยวน่าจะพิสูจน์ได้
แต่ทีเนี้ยมันเป็นเรื่องข่าวปลอมที่ ที่เจตนาจะให้คนเชื่อให้มาลงทุนคือคอนเทนต์เนี่ยบอกว่า คุณคริสรวยขนาดนี้ได้ไงเป็นดาราแสดง
เสร็จแล้วก็มา
เขาบอกเขาบอกว่าเอ้ยฉันรวยจากอันนี้ต่างหากล่ะ
แต่ว่าหนูอ่ะดันไปสัมภาษณ์ในรายการของพี่มดดำแล้วหนูพูดความจริง ประเทศไทยอ่ะเขาไม่ให้มีสิ่งนี้เขาก็เลยแบบรวบหนูแล้วก็เอาเอารายการนั้นลง แต่ว่าถ้าพวกคุณอยากรู้ว่าเออเพราะเพราะเราอยู่นอกประเทศ ถ้าพวกคุณอยากรู้ว่ารวยรวยยังไงได้เงินวันละเจ็ดหมื่นถึงแสนหนึ่งยังไง ให้คลิกลิงก์นี้
โน
แม่ก็เหมือนเป็นห่วงว่าแบบเฮ้ยลูกสาว you โดนจับเหรอ แบบ house arrest ที่เมืองไทยแบบ แล้วในข่าวที่ที่ส่งมาค่ะ ที่เป็น fake news เนี่ยนะคะ ก็จะบอกว่า เดี๋ยวเล่าเล่าข่าวให้ฟังก่อนนะข่าวปลอมอะเนาะก็คือเป็นภาพคริสแบบโดนตำรวจจับโดน house raid ตำรวจบุกเข้าไปในบ้าน แล้วตอนเนี้ยก็คือแฟนคลับคริสก็เสียใจมากแล้วก็ก่อก่อวอร์ดมาประท้วงว่าเออเนี่ยคริสพูดความจริงแล้วประเทศไทยตำรวจไทยรับไม่ได้ แต่ว่าความจริงนั้นอะคืออะไร แล้วก็เนื้อข่าวก็จะเป็นบอกว่าคริสไปสัมภาษณ์มี เขียนชื่อพี่มดดำด้วย ว่าพี่มดดำเป็นคนสัมภาษณ์ในรายการทีวีว่า เออเนี่ยวันหนึ่งอ่ะเธอทำเงินได้ เจ็ดหมื่นถึงแสนหนึ่งเลยเหรอหรอแล้วเธอลงทุนแค่เก้าพันเนี่ยนะ เธอทำอะไรแล้วในรายการคริสพูดความจริง พอคริสพูดความจริงเสร็จปุ๊บตำรวจก็เลยมาจับแล้วก็เอารายการออก เนี่ยเต้าข่าวขนาดนี้ แล้วในข่าวนั้นก็จะเขียนต่อว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยู่นอกประเทศไทย แล้ว you อยากจะรู้ว่าเขารวยได้ยังไง ให้คลิกลิงก์นี้นะ แบบนี้ ซึ่งมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ไม่ว่าใครจะส่งมาคุณแม่เพื่อนคุณแม่ เพื่อนคริสที่ต่างประเทศจากฟิลิปปินส์อินโดสิงคโปร์ฮ่องกงส่งมา ค่อยๆทยอยส่งมานะคะ ตอนแรกคริสก็ไม่ได้ตกใจมากคิดว่า fake news อย่างเงี้ยมันมันมีทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่าเอ้เราจะไม่ action อะไรเลยเหรอพอมันเริ่มเยอะอ่ะ มันมันมันเริ่มคิดว่ามันไม่ใช่แค่ปกป้องตัวคริสคนเดียวแล้วอ่ะมันน่าจะต้องช่วยปกป้องคนอื่น ๆด้วย ประเทศไทยจะไม่โดนยิง เพราะว่าประเทศไทยรู้อยู่แล้ว ติดตามอินสตาแกรมคริส TikTok คริสอยู่แล้ว รู้ว่าคริสไม่ได้ตายคริสไม่ได้โดนจับคริสไม่ได้ไปออกรายการพี่มดดำแล้วพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย คนอื่นๆอ่ะ ก็จะคนอื่นๆ นอกประเทศเราประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้รับ การยิง ad อันนี้ ซึ่งคริสก็เก็บไว้หมดเลยค่ะ แล้วก็เอามาให้ทีมของท่านผู้การดู วันนี้ค่ะ มันค่อนข้างอันตรายนิดนึงเพราะว่า มันกลายเป็นว่ากดเข้าไปในลิงก์แล้วเขาหลอกสตังค์อะค่ะ เอ่อใช่ค่ะ เว็บเว็บนั้นอ่ะใช้ template ของขออนุญาตพูดชื่อนะคะ ของ Bangkok Post ซึ่งเมื่อวานเนี้ยคริสคริสไม่รู้จะทำยังไง เพราะคริสก็ไม่เคยเจอเรื่องอะไรแบบนี้แล้วคริสก็ ตื่นเต้นบวกตกใจแล้วก็บวกกลัวค่ะ ก็เลย เฮ้ย ติดต่อ Bangkok Post ให้ได้ก่อนดีกว่า เขาต้องรู้สึกเหมือนเราป่ะที่โดนที่โดนเอา template ไปใช้อะไรอย่างเงี้ย ฝึกไม่ทันเลยค่ะพอดีเมื่อวานทำงานแล้วก็มีประชุมถึงดึกแต่ว่าได้ได้ connect มาถึงที่ที่นี่แล้วอะค่ะ อ่าก็ก็เลยคิดว่าเออมาเองแต่ว่าของ ของพี่มดดำที่เป็น context ที่อยู่ในในข้อความอะค่ะมันเป็นพี่มดดำเป็นคนถามเหมือนคริสไปออกรายการเขา อย่างเงี้ยค่ะ แต่พี่มดดำเขาไม่ได้ใช้ชื่อพี่มดดำเพื่อขายของ แต่ของบริษัทเขาใช้ชื่อคริสเพื่อให้คนไปลงทุนในเว็บนี้ แย่มากเลยค่ะ
ครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับ เท่าที่เราดูเนี่ยเว็บไซต์เนี่ยลงข่าวปลอมเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งน่าเชื่อว่าประสงค์ต่อชาวต่างประเทศ หรือผู้ที่มี skill หรือทักษะด้านภาษาที่จะเข้าไปลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะปลอมทุกอย่างตั้งแต่เรื่องราวเอาหัวข่าวหัวของสำนักข่าวนะครับบางกอกโพสต์มาร่วมรวมถึงคุณมดดำก็ถูกเอามาแอบอ้างเหมือนกันนะครับฝากเตือนพี่น้องประชาชนครับ หากพบนะครับเพจเว็บไซต์นะครับชักชวนลงทุนโดย เอาผู้มีชื่อเสียงดารานักแสดงอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ก่อนที่ท่านจะลงทุนก่อนที่ท่านจะกดลิงก์ตรวจสอบข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับ ไม่งั้นท่านอาจจะตกเป็นเหยื่อได้ครับ ซึ่งในชั้นนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ทางบกสอทหนึ่งนะครับ ผมก็ได้เอาพนักงานสอบสวนนะครับ แล้วก็ฝ่ายสืบสวนนะครับ แล้วก็ฝ่ายวิเคราะห์นะครับ เพื่อที่มาตรวจสอบร่องรอยพยานหลักฐาน แล้วก็จะได้หาตัวผู้กระทำความผิดนะครับดำเนินคดีต่อไป แล้วก็เรียนยืนยันนะครับ อาจจะมีบางท่านที่ว่า ตำรวจไซเบอร์ทำคดีให้แต่เฉพาะผู้ผู้มีชื่อเสียงหรือเปล่าเรียนยืนยันว่านโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับพลโทไตรรงค์ผิวพันธ์เราบริการนะครับพี่น้องประชาชนทุกทุกอาชีพ ทุกฐานะทุกอะไรเราเท่าเทียมกันหมดครับแต่อันเนี้ยเป็นส่วนที่อาจจะเกิดความเสียหายที่คนอาจจะหลงเชื่อเพราะนั้นเราต้องมีการแถลงข่าวครับ